Wow.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะพี่น้อง แลงมื้อนี้พี่น้อง เฮาสิพาพี่น้องมาทำการซ่อมสปริงเกอร์นะคะ สปริงเกอร์ที่เฮาทำไว้เนาะ อันแบบสองหัวอันเก่าของเฮานี่พี่น้อง หลังจากที่ฝีมือน้องจอยกับน้องดำทำพังพินาศพังทลายหมดแล้ว วันนี้เราก็จะพาพี่น้องมาซ่อมเนาะ แล้วก็ทำเป็นแบบใหม่พี่น้อง ทำเป็นเข้าไปในกลางกองปุ๋ยเลยนะคะ วันนี้ก็มาทำด้วยกันพี่น้อง แต่ก่อนอื่นก่อนที่สิไปเฮ็ด เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเบิ่งก่อนจ้ะว่าความพังพินาศเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มาค่ะ เริ่มต้นจากอาหารการกินของเฮาพี่น้อง นั่นก็คือผลไม้ต่างๆ บักฮุ่ง บักยมพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้โค่นลงไปแล้ว ไม่ว่าเราจะหาวิธีปกป้องจั่งใด เฮ็ดที่กั้น เอากระสอบมาพันไว้พี่น้อง บ่มีค่ามีความหมายอิหยังเลยเนาะ นี่ ดอกมงดอกไม้ บ่ออกดอกแล้วพี่น้อง เพิ่นเอาขี้ตมมาถู มุ่นมุ่น นี่ อันดับต่อไปก็คือส้มโอ ส้มโอก็กำลังงามพี่น้อง เพิ่นก็ดึกลงเรียบร้อย เสียชีวิตไปแล้วข้างหนึ่ง แล้วก็มีต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยนี่เพิ่นก็สิล้มลงพี่น้อง ล้มลงเพื่อสิกินใบเนาะ ใบก็กิน หมากก็กินพี่น้อง ว่าแต่เป็นกล้วย นี่ก็คือต้นลำไยที่อุตส่าห์ฟูมฟักมาตั้งหลายปี กำลังจะเป็นหน่วยแล้วพี่น้อง ก็เสียชีวิตลงแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นเนาะ กำลังสิออกหมากปีแรก เพิ่นก็ดึกลงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็ไม่ได้กินอีกแล้ว อันนี้ก็ โอ้โห ต้นนี้รักมาก เป็นทุเรียนน้ำพี่น้อง หมากทุเรียนน้ำออกดอกหลายหลายปีนี้ กะว่าสิได้กินแซ่บๆ ก็เหลืองาเดียวแหละพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังแบบวิกฤตเลยพี่น้องนี่ พุทรานมสดกำลังจะโต ดกมากปีนี้ เพิ่นก็เริ่มเอาขี้ตมมาถูแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้กินหรือเปล่า ตอนแรกเพิ่นบ่เข้ามาใกล้เด้พี่น้อง พอออกหน่วยปุ๊บนี่โห มาวนอยู่แต่นี่แหละ สงสัยอยากกิน แล้วทีนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปดูในสวนนะคะ อันนี้เป็นผลไม้ของเราก็เสียหายไปหลายต้นแล้ว ส่วนในสวนก็สิเป็นสปริงเกอร์พี่น้อง ก็คือนี่ ไอเดียของเราถูกทำลายไปแล้ว พังทุกต้นเลยพี่น้อง นี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ หอยต้องแต่งอยู่นั่น คือฝีมือน้องจอยกับน้องดำนะคะ แล้วก็ตรงพื้นดิน ตรงที่เฮาเหยียบไปนี่ก็สิเป็นตะปุ่มตะปำพี่น้อง ย่างบ่ดีก็แอวส่งเลยเลยเด้อ ต้องเป็นฮอยตีนเพิ่นเนาะ ต้องระวัง ย่างก็ระวังพี่น้อง นั่นเลยค่ะ นี่ทั้งหมดก็คืออันผลงานของน้อง หลังจากนี้เราก็จะมาทำสปริงเกอร์ใหม่นะคะ ทำเข้าไปในกลางกองปุ๋ยเนาะ เพื่อสิได้บ่เหยียบพี่น้อง ไปค่ะ ไปเฮ็ดนำกันค่ะพี่น้อง
ง่ายเด้อ ท่อใหญ่
ถมลึกๆ ไหม ถมตื้นก็เหยียบคือเก่า ยามฝน ใส่ตัวนี้ทนดีนะว่าได้ใส่หลายปีเนี่ย
ซื้อปีกายตัวนี้
เอา หัวกะโหลก อันนั้นน้อยๆ นึง เอาไปเฮ็ดใส่อีหยัง ค่ะ ง่ากระถินนี่ เอียง ส่วนอันนี้ก็สิเป็นสปริงเกอร์เก่าของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเป็นแบบสองหัวแบบนี้เลย แบบนี้ควายเพิ่นสิซนง่ายพี่น้อง หักง่ายพร้อม บัดนี้เฮาก็สิเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็นแบบนี้พี่น้อง แบบนี้เลย เอาเข้าไปกลางกองปุ๋ย เพิ่นก็สิเข้ามาเหยียบบ่ได้พี่น้อง แต่ก่อนอื่นเลยนะคะพี่น้อง ขั้นตอนแรกเราต้องมาหาวาล์วให้เห็นก่อน วาล์วเปิดปิดที่เราบ่ได้ใช้งานมาเป็นปีแล้วพี่น้อง มันก็สิถูกดินถมไปเบิดแล้วเนาะจ้า ต้องมาหาแล้วก็มาเปิดไว้พี่น้อง การหาวาล์วนะคะพี่น้อง อาจสิหายากจักหน่อยแหน่ แต่ก็บ่เกินความสามารถของเฮาพี่น้อง ไคกว่าการหาเหล็กเหลี่ยมกับอันเคียวที่มันหายอยู่ในสวนอยู่พี่น้อง หายากยาก แล้วคันผู้ใดมีปัญหาแบบนี้นะคะพี่น้อง ในการดึงท่อบ่ออก ขอแนะนำว่าให้ไปขุดท่อนะคะ ขุดดิน ขุดออกให้ไกลๆนะคะพี่น้อง เพื่อเป็นเทคนิคนะคะ ในการดึงท่องอท่อให้ง่ายขึ้นเนาะ บ่ว่าสิเป็นการถอดหรือว่าการเสียบเนาะพี่น้อง เฮากะใช้บักจกนี่แหละ ขุดออกไปไกลๆเลยพี่น้อง แล้วเฮาก็ทำการถอดได้ง่ายๆเลยจ้า ส่วนข้อต่ออันนี้นะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นข้องอหรือว่าสามทางนะคะ ถ้าซื้อในร้านส่งนะจะอยู่ที่ตัวละ 2 บาทนะคะพี่น้อง แต่ถ้าซื้อในร้านค้าค้าปลีกอันบ้านเฮานี่ก็สิตกตัวละ 5 บาทพี่น้อง แล้วก็วาล์วตัวนี้นะคะ วาล์วใหญ่ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ 120 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราซ่อมหนึ่งทีนะพี่น้อง เราต้องเสียค่าใช้จ่ายหลายนะคะ ในสิวาล์วน้อยวาล์วใหญ่ เราก็เลยต้องซ่อมนะคะ ตรงใดซ่อมได้ก็ซ่อมไปเลยพี่น้อง เพื่อเป็นการประหยัดนะคะ
โกง
และนี่ก็คือตัวอย่างนะคะพี่น้องในการเสียบท่อ 2 นิ้วนะ ว่ามันเสียบยากขนาดไหนพี่น้อง เวลาเฮามาตัดมาต่อ เพราะฉะนั้นเฮาต้องขุดดินลงไปไกลๆพี่น้อง เพราะว่าท่อมันแข็งนะคะ การงอนี่งอยากพี่น้อง เหนื่อยมากงอท่อ 2 นิ้ว
ใกล้แล้ว ได้แล้ว
ส่วนอันนี้ก็สิเป็นสปริงเกอร์อันเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีสองหัว เฮาก็สิตัดออกเลยพี่น้อง เอาไว้หัวเดียวนะคะ เสียบไว้ข้างลำต้นของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนอีกหัวที่สองที่เหลือก็คือ เราจะเอาไปต่อกับสามทางนะคะ
อันเดียว
เข้าตรงกลางกองปุ๋ยเลยจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ก็คือควายเหยียบไม่ได้แน่นอนนะคะ อันดับแรกเราก็จะไปทำการแหวกกองปุ๋ยก่อนเนาะ เพื่อที่จะทำการขุดท่อนะคะ ที่อยู่ในกองปุ๋ยนั่นเองนะคะพี่น้อง ซึ่งในการแหวกนะคะ พี่น้องก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าข้างในกองปุ๋ยนี่ไม่ได้มีแค่รากปาล์มนะ แต่จะมีงูเงี้ยวเขี้ยวขออันตรายต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ พี่น้อง ส่วนนี้ก็คือฮากปาล์มค่ะที่อยู่ในกองปุ๋ย เพราะฉะนั้นเวลาหว่านปุ๋ยเขาก็เลยบอกเสมอว่าให้หว่านเข้าไปในกองปุ๋ยพี่น้อง เพราะว่าฮากมันส่วนมากก็สิอยู่ในนี่นะจ๊ะนี่ บ่ทากาวบ่ซั่น
เป็นตะข่าตัวนี้ ซึมกระยามัน ทาแต่ตัวพี่
หัวเขียว หัวเขียว หัวบ่ห่างจักเทื่อ
ทนส่ำใด
ทนกว่าอันนั้นก็แล้วกัน นี่ แบบทนอย่างทน มิด เอาหยัง คืองามงามกว่าเก่าอะ มันเป็นแถวเดียวกันเนาะ โอ้ย หัวนี่สุดยอดเลย มีหยดบนหยดล่าง เพอร์เฟกต์มาก ไคกว่าหัวดำเนาะ แฮง
ตัวนี้แล้วนี่แหละ ตัวนี้มาหนึ่งอ้อม
สวยมาก อือหือ โอ้ น้ำสิแห้งแล้ว น้ำห้วย
มันบ่ได้ที่ได้ มันคือหมู่บัดนี้ บ่แห้ง
ลองเปลี่ยนหัวมึงดูมันสิแห้งอยู่บ่
แห้งแล้วเนาะ
โอ้ น้ำมันคอย
โอ้ย
โอ้โห คักขนาดหัวนี่ โอ้
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ